โอเคค่ะวันนี้พี่วอลเป็นไงคะการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ธันเดอร์โดมเป็นครั้ง
ครับผม ก็คือเป็นครั้งแรกเลยครับที่มาจัด ธันเดอร์โดม ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจที่แบบจะได้จุคนดูเยอะขึ้น คนจะได้มาดูแบบเราเยอะๆ เพราะว่าเห็นเขาบ่นไปว่า เฮ้ย มันมันเล็กเกินอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจแล้วก็จริงๆงานวันนี้ก็เหมือนเป็นงานมาร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดครบรอบ สามสิบ ปีของผมด้วยครับ
เฮ้ยสามสิบ
ก็ ใช่ยังยังเดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็ก็นับอยู่ตอนนี้ยังยี่สิบเก้าอยู่ครับ
เออ
ใช่ มันก็แบบพอดีเป๊ะเลยครับ ที่เป็นครั้งแรกที่จัดตามตรงวันเกิดเลยครับ
อืม
ใช่
ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษสำหรับวอร์ไหมสำหรับ
เอ่อของขวัญไหม ก็เป็นของขวัญด้วยครับ แล้วก็เป็นบทพิสูจน์ด้วยว่ามันก็หนักจริงๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแบบถ่ายซีรีส์แล้วก็ต้องทำคอนเสิร์ตด้วยครับ มันก็เลยแบบชนกันไปหมดเลย ก็เลยแบบหนักจริงเดือนนี้หนักมากๆครับ เป็นการทดสอบตัวเองไปในตัวด้วยฮะ
อืมเรียกว่ามันพิเศษยังไงบ้างเพราะว่าปีนี้เนาะวันเกิดเราก็ฉลองพร้อมแฟนๆหลายคนเลย
ใช่ใช่ใช่พิเศษมากๆเลยครับ เพราะว่าเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่แบบร่วมฉลองวันเกิด แล้วก็จัดคอนเสิร์ตไปด้วย ก็เพลงในคอนเซปต์เนี้ยมันก็จะเป็นแบบยุคที่แบบรวมเอาช่วงเวลาที่มันเป็นวัยรุ่น แล้วก็เด็กๆ แล้วก็วัยแบบผู้ใหญ่แล้วอะฮะ
แสดงว่าต้องมากันประมาณห้าสิบ
ห้าสิบเพลงเลยครับ แม่ขาดทุนนะเนี่ย <laughs> ห้าสิบเพลงสามสิบอ่ะไม่แน่ครับ ไม่แน่ลองนับดูแล้ว
แสดงว่าศิลปินนี่คือมาทุกยุคทุกสมัยเลยแบบรุ่นเก่าอะไรพวกนี้หมด
อุ้ย
เก่าเก่าสุดแค่ไหนคะ
อาจจะ แหน่ spoil ไม่ได้แต่ว่า
เก่าเก่าสุดตอนน้องวออายุเท่าไหร่
<laughs> เด็ก ต้องบอกว่าเด็กเด็กฮะโอ้ยน่าจะยังไม่ตั้งแต่เริ่มฟังเพลงอะครับ ตั้งแต่เริ่มช่วงช่วงเริ่มฟังเพลงใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆเราก็คือเป็นสายที่แบบฟังเพลงหลากหลายด้วยใช่ไหม
ใช่ก็ฟังฟังเพลงเยอะครับ เพราะว่าแบบแต่ละแนวเพลงมันก็จะมีเสน่ห์ของมันแต่ละแนวอะครับ เราก็ชอบฟังไปเรื่อย แล้วก็ชอบฟัง playlist คนอื่นครับ เวลานั่งรถไปแล้วเขาเปิดเพลงต่างๆ แล้วก็แบบเฮ้ยจำเพลงมาฟัง แล้วเวลาเราฟังมันก็จะคนละแนวกันเลยเวลา list เพลงอะแบบมาล็อกเลยอยู่ดีๆมาซึ้งมาอะคูสติก แล้วก็มันจะสวิงมากฮะ
อืมอันนี้คือเราจัดทั้งหมดเองเลยใช่ไหมวอ
แล้วก็ทีมทีมด้วยครับ เพราะว่าครั้งเนี้ยคือครั้งก่อนเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ผมเอาสนองตัณหาสนองนี้ตัวเองหลักๆเลยคือเลือกเพลงอะไรมาอยากเลือกอะไรมาเลือกเลือก guest อะไรมาเลือกหมดเลย บางคนแบบผมไม่ได้สนใจเลยว่าคนจะจะแบบอินหรือเปล่า ผมอินเพลงไหนผมอินผมเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าครั้งเนี้ยก็จะทำงานร่วมกับทีมงานว่าเฮ้ยเราเลือกเพลงที่มันเข้ากับคอนเซปต์ตามยุคตามสมัยแล้วก็ คอนเซปต์ของของช่วงช่วงเวลาที่มันแบบว่าเป็นสิบยี่สิบสามสิบมันจะเป็นยังไงแล้วก็ให้โชว์มัน run ไปตามคอนเซปต์นั้นนะฮะ
อย่างนี้แสดงว่าเราเป็นคนฟังเพลงก็จะต้องมีไอดอลอยู่แล้ววันนี้มีไอดอลขึ้นบ้างไหมคะ guest เกิร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ต้องมีอยู่แล้วครับ มีฮะ
วันนี้พอจะใบ้ชื่ออักษรย่อไหมคะหรือว่าจะบอกชื่อ
มีมี อักษรย่ออักษรย่อเหรอ
ฉีกไหมฉีกฉีกไปเลย
รอจุฬาครับ
มีอยู่จริง
รอจุฬาตอประตักแล้วก็ สอทางสารครับสอทหารครับ ครับผม
เอออะไรอย่างธีมผ้าในวันนี้ที่บอกว่าเป็นแบบดอกทานตะวันมันมีความหมายยังไงบ้าง
ดอกทานตะวันเหรอครับ
Yes
ก็เหมือนเป็นแบบว่า ดอกทานตะวันเนี่ยคือจะ หันหาแสง ก็คือหิวแสงเลยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็คือคือมันหันหันหาทางแสงสว่างเสมอครับดวงอาทิตย์ก็เหมือนแบบความหวังอะไรอย่างเงี้ยใช่ชีวิตมันก็ต้องมีความหวังครับ
เรียกว่าคอนเซ็ปต์เข้าแล้ว
เอ้ยมันมีความหมายอยู่นะ
ใช่ หิวแสง คิดอะไรก็พูดไป
เอออีกอย่างหนึ่งพี่วอเขาคาดหวังว่าวันนี้พี่วอจะปั้นหม้อหรือเปล่า
อื้อหือ
พี่เอง
หรือเปล่าตอนแต่งหน้าก็คาดหวังว่าทุกคนต้องถามแน่นอน อาจ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ย งานต่อๆไปอาจจะต้องมีแน่นอนเพราะคนเรียกร้องเยอะมากฮะ ใช่ฮะ
พอการเตรียมตัวที่จะเป็นเอ่อชายหนุ่มอายุสามสิบแล้วอย่างเงี้ยค่ะเออเราคิดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างไหมเพราะว่ามันเหมือนโตไปอีกระดับหนึ่งเนาะ
จริงๆแล้วก็ ก็เรียกได้ว่า ไม่ไม่ค่อยเตรียมตัวเลยครับเพราะว่าพอพอ พอทำงานแล้วเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากนะ จริงๆแล้วอ่ะภาวนาทุกวันนะว่า อย่าเพิ่งถึงเลยสามสิบอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้หลายๆอย่างนะบางทีมันมันก็ฉุกละหุกมากๆเลยตอน คือคือตอนต่างกันมากนะเวลาตอนเด็กๆอ่ะผมก็จะแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงปีใหม่ใช่เมื่อไหร่จะอายุเท่านี้เมื่อไหร่จะถึงปีใหม่สักทีอยากฉลองปีใหม่แล้วก็แบบผ่านอายุผ่านไปเรื่อยๆแต่ว่าพอโตขึ้นน่ะมันเหมือนว่า เออเราเรามีภาระที่ต้องทำแล้วอยากทำให้มันเสร็จภายในอายุสามสิบเนี่ยก็มีหลายเรื่องเลยครับที่แบบว่าไม่ได้ตามเป้าอะไรเงี้ยครับ โอ้โห ได้ไหมนะ ครับ
ไหวไหมพอไหมเวลา
เอออาจจะไม่พออาจจะต้องปล่อยให้มัน ชีวิตมันไหลไปอะฮะครับ
เรารู้สึกยังไงที่แบบว่าถึงแม้ว่าณวันนี้จะเป็นพี่วอยี่สิบเก้าที่เรียนระดับแต่ทุกคนยังมองเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยกันอยู่
คุณก็นับไป ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ก็ได้ไม่ต้องนับสามสิบ
เออแต่คนยังรู้สึกว่าเราเป็นแบบพี่น้องวออยู่
อ่าก็ก็ ก็จริงๆทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวแหละครับก็คือความเป็นเด็กก็คือ ความฝันของเราหรือว่าเป้าหมายหรือว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำให้เรามีความสุขได้มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วครับแล้วก็แบบว่า ก็ดีใจที่แบบเห็นผมเป็นอย่างนั้นเป็นแบบยังเป็นเด็กแล้วก็ยังทำในสิ่งที่ชอบยังมีความสุขกับสิ่งเล็กๆอยู่ครับก็ก็ดีใจครับยินดีฮะ
อ่า ถ้าพูด ถ้าพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาสิ่งที่ประสบความสำเร็จก่อนวันที่เราจะก้าวสู่อายุสามสิบมันคือเรื่องอะไรบ้าง
สิ่งที่ประสบความสำเร็จก่อนนะครับ ก็ ก็เป้าหมายเหมือนเดิมครับ มีมีที่อยู่ที่ดีแล้วก็แบบครอบครัวก็มีความสุขแล้วก็ แล้วก็มี มีหมาคือเป้าหมายอยากมีหมา <laughs> ก็ได้มีแล้วฮะ
อ่า
แล้วก็แบบนั่นแหละทั่วไปมี มีอะไรกินดีอะไรเงี้ยสบายแล้วก็ไม่มีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็อาจได้ทำกิจกรรมที่ชอบก็ได้ทำแล้วครับมี <laughs> ที่ปั้นเซรามิกอยู่ที่บ้านก็ก็ได้ทำแล้วตอนนี้ชีวิตก็รู้สึกว่า สำเร็จในระดับพื้นฐานแล้วครับ
มีความคาดหวังแบบของขวัญเซอร์ไพรส์วันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมจ้องจ้องทุกคนตลอดเวลาตอนที่ซ้อมว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ผมเลิกตอนนี้แล้วจะมีใครมาซ้อมอีกไหมนะหรือว่าจะมีเกสที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย
มีของขวัญอะไรให้ตัวเอง
ฮะ
ได้เตรียมของขวัญให้ตัวเองบ้างค่ะปีนี้
ไม่ได้เตรียมเลยบอกเออเวลาเร็วมาก <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับคือ นั่นแหละโชว์โชว์นี้แล้วกันคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับคนดูทุกคนนะฮะ
สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในวันเกิดปีนี้คืออะไร
ปัจจุบันเลย
อืม
อยากให้โชว์สองวันนี้มันดีแค่นั้นตอนนี้โฟกัสแค่แค่นี้เลยครับ
อ่า อืม
ใช่
มี goal ในอนาคตไหมว่าหลังจากสามสิบไปเราอยากจะเป็นมีภาพแบบไหนในชีวิตใน
เออก็ ทุกวันนี้ก็ ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีแต่ว่าอยากอยาก อยากไปทำงานที่ด้าน ด้านงานปั้นงานด้านงานศิลปะ
อืม
งานออกแบบมากขึ้นถ้าเกิดเราเราสามารถมีเวลาแบ่งเวลาได้แล้วเราไป part นั้นน่ะอยากมีงานแกลเลอรี่งานจัดแสดงนิทรรศการอะไรเงี้ยแล้วก็เราใช่ exhibition ครับแล้วก็เราสามารถทำ part การแสดงไปด้วยอะผมว่าอันนั้นก็คือ goal แบบใหญ่ๆเลยที่ที่ผมอยากทำอะฮะ
แสดงว่าไม่ได้มองแค่แบบแค่การปั้นหม้อเนอะอาจจะทำศิลปะอย่างอื่นด้วยใช่ไหมที่เราตั้งใจทำไว้เช่นเช่น
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ ก็คืองานงาน อย่างเช่นถ้าเกิดมีคอนเซปต์คอนเซปต์หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราไปจัดแล้วเราก็เอาเอาทักษะการปั้นเราอะไปทำได้อาจจะไม่ใช่เซรามิกก็ได้ครับอาจจะเป็นการหล่อชิ้นงานชิ้นหนึ่งมาหรือ art toy หรือว่าอะไรก็ได้อะจริงๆเป้าเนี้ยคือเป้าที่ก่อนสามสิบที่ผมจะอยากทำให้สำเร็จนะแต่ว่ามันมันคงจะไม่ไม่ไม่สำเร็จในในปีที่สามสิบแล้วครับก็แต่คาดหวังว่าปีต่อๆไปมันอาจจะต้องเกิดขึ้นฮะ
เราเราตอนแรกคิดว่าน้องวออยากจะเป็นแบบศิลปินออกเพลงอะไรพวกนี้ด้วยสินะเพราะว่าดูเรามีความสามารถด้านนี้เยอะ
อ่าใช่ถ้ามันทำด้วยกันได้ก็ดีครับ ครับ
แสดงว่าก็คืออาจจะมีเรื่องของเพลงต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีมีครับตอนนี้ก็คุยคุยกันไปแล้วว่าว่าว่าจะมีแน่นอนครับ
เพราะว่ายิ่งช่วงนี้ T-pop แบบยิ่งกลับมาบูมเนาะมันน่าจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนเหมือนเฟื่องฟูด้วยอะไรเงี้ยเออเราเรามองว่าเร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ไหมอยู่ที่อยู่ที่คนมองครับถ้าเกิดเขาเขาใจร้อนก็อาจจะช้าหน่อย
เออ
อาจจะ
ปีนี้ไหมปีนี้ไหม
เอ๊
เอ๊ะ
ะ
มองไปเลยครับอาจอาจจะปีนี้ครับปีนี้ปีนี้อาจจะมี
เดบิวต์ที่ stage นี้เลยนะ
เออ
อุ้ย
อุ๊ย
อาจจะอาจจะเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้
เออ
แต่แต่ว่าปีนี้อาจจะได้ฟัง
ใช่ครับใช่ครับปีนี้ปีนี้มี
ได้ได้มีแบบว่าซิงเกิลออกมา
ครับ ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งพี่วอพี่ได้คำถามจากทางบ้านมา
แล้วอันนี้อันนี้เป็นเป็น
เออคำถามทางบ้านเออ
กล้องไลฟ์เหรอครับ
เข้ามาทางนี้เออ
โอ้โห
เขาบอกว่าเอ๊ะพี่หยินเขาจะมีอะไรพี่วอหรือเปล่าได้รับมาแล้วหรือเปล่า
อืม นี่ก็นี่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าเขาก็คือช่วงซ้อมเนี่ยไม่ไม่ได้เจอกันเลยครับมาเจอกันเมื่อเมื่อวานนี้เมื่อคืนเขาก็มาดูตอนตอน run through ครับตอน run through ช่วงท้ายครับ
อืม
ครับผมก็ก็เหมือนแบบฮึกเหิมไม่รู้ฮึกเหิมมาจากไหนอาจจะไปฮึกเหิมมาจากบอดี้สแลมนะ
บอดี้สแลม
เออเยี่ยวเยี่ยว
เอ้ยแต่เขาก็ถ่ายรูป
อ่า
cheer up คุณอยู่นะกับป้ายคุณอ่ะเออใน
อ่ะ เอาเหรอครับ
story
อ๋อเยี่ยมเลยฮะ
ไอ้เหี้ยเลย
อันนี้จากทางบ้านเหมือนกัน
ทางบ้านนะครับ
แต่ว่าทางบ้านก็จะมีคำถามทางบ้านบอกว่ามัมหมี่ภูมิใจในตัวลูกสุดๆอยากบอกว่ามัมหมี่รักหนูที่สุด
เออ
ขอบคุณมากเลยฮะ
ยังมีมัมหมี่ที่ตัวบ้านคนเดียว
เออ
ยินดีมากครับ
ฝากฝากอะไรถึงมัมหมี่ไหมคะ
มัมมี่นะครับก็ลูกจะสามสิบแล้วนะ มัมมี่บางคนก็ก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบ support ครับ
อ่ะโอเคอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วแฟนๆต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียมใจเตรียมความสนุกเตรียมพลังยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่างานครั้งเนี้ยจริงๆไม่ได้พูดว่าเป็นคอนเสิร์ตด้วยซ้ำเป็นปาร์ตี้อยากให้ทุกคนเตรียมแรงแล้วก็เตรียมใจมาสนุกกันใครใครลุกขึ้นเต้นใน
อืม
part ที่เต้นได้ก็อยากให้ลุกมาเต้นเลยฮะใช่ครับ
พี่วอก็เต็มที่แน่นอน
ได้เต็มที่มากครับ
เออ
Partner ให้ของขวัญหรือยัง
ยัง
ให้ของขวัญหรือยัง
ยังเลยเพราะว่ายังไม่ถึงวันเกิดครับ
ทวงไหม
ฮะ
ทวงไหม
ไม่ทวงหรอก
เพราะว่าไม่พลาด
รอรอใช่ใช่ไม่น่า ไม่น่าพลาดนะใช่ไหม
ไม่คาดหวังแต่ตั้งตารอ
ไม่ได้ ตั้งตารอเลย
เออ
ตาแข็งเลย
โอเคอ่ะ
โอเค
สุดท้ายเออสุดท้ายสุดท้ายขอแบบว่าขอท่าที่มีความสุขมากๆ I wish you happiness วันนี้หน่อยของวอร์วนรัตน์อ่ะ
ท่าที่มีความสุขที่สุด
เออ
เออ
อ่ะ
แม่ที่มีลูกเป็นสามขวบอยู่ตรงนี้
โอ้
I wish you happiness ค่ะ
มา
อ่ะอ่ะดอกดอกทานตะวันแล้วกัน
เออ อ่ะต่อไปต่อไปทำอะไร
ฮะ
อีกแอคอีกแอค
อีกแอค
จบแล้ว ให้ของขวัญค่ะ
อ่ะนี่แล้วกัน
เออ แก้มโต
Happiness โอเค
น้องวอโตได้นิดเดียว
อยากบอกแฟนคลับว่าอยากอาสุดท้ายก็ได้อะวออยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างที่คอย
อ่ะ
support และสนับสนุนเราจนถึงทุกวันนี้
ก็ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ ที่สนับสนุนผมคือ ไม่สามารถเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้เลยนะถ้าเกิดไม่มีทุกคนน่ะ คืออันนี้จริงๆครับคือรู้สึกว่า คือพาผมมาได้ขนาดเนี้ยให้ผมเห็นทุกอย่างที่แบบไม่คิดว่าจะได้เห็นครับมันมันสวยงามมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยที่ยังอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ผมก็สัญญาว่าผมก็ ถ้าเกิดสิ่งที่ ผมทำอยู่อ่ะทำให้ทุกคนมีความสุขผมก็สัญญาว่าผมจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
แล้วก็รักกันไปนานๆเนาะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว
โอเคขอบคุณครับ
insert แล้วถ่ายรูปนิดนิดนึงนะ